กลับมาอีกครั้งกับเที่ยวเยอรมัน EP 3 ไปในเมืองมา 2 เมืองแล้ว คราวนี้ก็เลยอยากจะพักผ่อนชิลๆบ้าง ที่นี่ที่จะไปก็คือชื่อว่า wannsee แต่ว่าหลักๆที่จะไปเนี่ยก็คือเกาะนกยูงหรือว่า Pfaueninsel เมื่อไม่กี่วันก่อนไป Zoo ในเบอร์ลินมาด้วยก็เลยอยากให้คลิปนี้รวมเป็นคลิปธรรมชาติชิลๆผ่อนคลาย ก่อนที่จะไป wannsee ขอพามาที่สวนสัตว์ในเบอร์ลินก่อน สวนสัตว์ที่นี่คืออยู่ใกล้กับตัวเมืองตึกเลยก็คือมาง่ายมาก แม้ว่าจะอยู่ในเมืองเลยแต่ว่าที่นี่ก็มีหลายโซนให้เลือกดู ไฮไลท์ที่คิดว่าจะต้องมาดูให้ได้ก็คือน้องหมูเด้ง ที่จริงก็ไม่ใช่น้องหมูเด้งแต่ว่าเป็นฮิปโปแคระที่อยู่ที่นี่ชื่อว่าโทนี่ อายุน่าจะพอใกล้ๆกัน เอาจริงๆไหมรู้สึกว่าหน้ามันเหมือนกันอะคือเหมือนหมูเด้งเลยเป๊ะเลย แล้วที่ตลกมากคือตอนนั้นดูอยู่แล้วข้างๆก็มีฝรั่งสองคนมาร้องเพลงมามามาหมูเด้ง อันนี้ย้ายโซนมาโซนฝั่งนกแล้ว คือนกที่นี่เยอะมาก แล้วก็มีฝั่งแบบแยกเป็นทวีปเลย มี Southeast Asia แอฟริกาอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วตอนหน้าร้อนมันก็อีสิงโตทะเลป้าหรือซีลสักอย่าง ก็มาอาบแดดด้วย คือแบบโคตร culture europe อยู่ในเมืองหรืออยู่ในห้องนานๆ มันไม่ได้มีโอกาสได้ไปเจอธรรมชาติมาก แล้วพอเจอธรรมชาติต้นไม้เยอะๆ อยู่กับสัตว์อย่างนี้แล้วมันแบบผ่อนคลายมันฟินอะ แนะนำให้ทุกคนไปสวนสัตว์มากๆ นี่ก็ไม่ได้ไปนานแล้ว ไปดูแบบเรื่อยๆอะว่ามันทำอะไรกันขุดนู่นขุดนี่ แต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอเพราะว่าวันต่อไปจะไปดูนกยูงที่เกาะนกยูงเลย เป็นแบบว่าเดินชิลในเกาะได้เลย แล้วก็จะมีนกยูงเดินอยู่แบบ open เลย นี่ก็คือลงสถานีที่ wannsee แล้วก็นั่งบัสต่อ โชคดีที่ได้นั่งบัสรอบที่เป็นแบบบัสคลาสสิกอะแบบเก่าๆพอดี มันให้ feel เหมือนทัศนศึกษาในป่าไหม เหมือนอยู่นะ camping อะไรอย่างงี้ ก็นั่งบัสไปจนถึงสถานีสุดท้ายเลยก็คือ Pfaueninsel แล้วก็นั่งเรือต่อไปอีกฟาก จ่ายไปประมาณ 5 ยูโร
ข้ามฝั่งมาแล้วก็ที่จริงมันผ่านมาแค่แบบข้ามมาแค่5 นาทีก็ถึงแล้ว แล้วก็จะ เดินเล่นนิดหน่อย ส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมคือธรรมชาติ เมื่อกี้เดินเล่นแบบ เดินมั่วๆก็เจอนกยูงแล้ว รู้สึกว่าที่นี่นกยูงเยอะมากแบบมากๆ
นี่พูดไปใครจะเชื่อเดินมาไม่ถึง 10 นาทีเจอนกยูงแล้วตัวแรก ขอถ่ายหน่อยนะ ขอถ่ายได้ไหม แล้วมันดูไม่กลัวคนเลยด้วยซ้ำ
เดินมาอีกนิดเดียวก็ถึงตรงปราสาทตรงนี้แล้วแต่ว่า ย้อนแสงนิดนึง มันเล็กกว่าที่คิดมัน คือมันเล็กเลยอะ แต่ก็แบบแถวๆนี้มันมีอะไรให้เดินเยอะดี แล้วก็มีต้นไม้ปลูกแบบ น่ารักอะ คือรู้นะว่านกยูงเยอะอะแต่นกยูงมันไปขึ้นมาอยู่บนเสาถ่ายให้ดู
อึ้งเลย อึ้งเลยอะสิ
เห็นนกยูงจากไกลๆไหม มันมี3ตัวเลย 1 2 แล้วก็3ตรงนี้อีกอันนึง โอ้ยน่ารักมากเลยตัวสีขาว น้องอย่าหนีนะ นี่เจอ target แล้ว Hello Hello แกว่าจะเซลฟี่กับมันได้ปะ
ตรงนี้ต้องขอ trigger warning ไว้เลยสำหรับคนที่กลัวนก น่ากลัวมากเท้า โอ้โห
มันเยอะมาก แบบน่ารัก เป็นวันที่เจอนกยูงมากที่สุดในชีวิต ไม่ได้เจอนกยูงมาตั้งแต่เด็กเรามั้งตั้งแต่แบบ ไปสวนสัตว์อะ ข้างหลังเขาแบบ นั่งปิกนิกกันอยู่ข้างหน้าเลย มันจะมีลานกว้างๆขนาดตรงนั้น นกยูงก็ยังอยู่เลย เยอะมาก มัสตาร์ดคือที่ถูกต้อง
แล้วหลังจากนั่งไม่นานก็รู้แล้วว่าทำไมนกยูงมันเยอะ คือมันกำลังจะหาเป้าหมายที่จะให้อาหารมันอยู่ อันนี้คือนั่งที่มานั่งเฉยๆเลย แล้วมันก็เดินเข้ามา สถานการณ์ตอนนี้คือมันกำลังจะเจอเป้าหมายใหม่แล้ว แล้วตอนนี้มันก็กำลังกระดึบกระดึบเข้าไปแบบเนียนๆนั่นจิกขา แต่ว่าที่จริงมันจิกในจานไปแล้วเรียบร้อย ถ่ายไม่ทัน ตอนนี้ก็คือเดินเล่นเรื่อยๆเดินเล่นทั้งเกาะเลย ที่จริงมันเดินไม่ยากเลยเพราะว่ามันจะมีป้ายบอกตลอดว่าถ้าอยากไปดูตรงไหนให้ไปฝั่งไหน ระหว่างทางก็เจอต้นไม้แบบแปลกๆเยอะเลย มีหลายชนิด ที่จะไปต่อไปก็คือสะพานเล็กๆ
นี่สะพานตรงนี้ถ้าถ่ายจากไกลออกมาหน่อยมันก็จะสวย นี่เพราะมันจะมีแบบแม่น้ำอยู่ตรงนี้ เรียกว่าแม่น้ำได้ไหม
แล้วก็ข้ามอีกฝั่งไปถ่ายมา ก็คือสะพานสวยมาก มันจะสะท้อนกับน้ำ แล้วตรงรอบๆก็คือแบบอยู่ตรงป่าเลยแบบรกๆเลยอะส่วนกระท่อมตรงเนี้ยไปอ่านมาคร่าวๆเขาบอกว่าเป็นเหมือน shelter ล่าสัตว์สำหรับกษัตริย์องค์ก่อน
ดูหน่อยสิข้างในมีอะไร โอ๊ยแป๊บนึงนะมันติด ตรงนี้ประตูมันติด แต่ว่าข้างๆมันน่าจะดูหน้าต่างได้ เอ้ย อะไรวะ สะท้อนหมดเลย เห็นไหมอ่ะ
ไม่ค่อยเห็นแต่ว่าประมาณนี้ ข้างๆก็มีแบบแม่น้ำแม่น้ำอยู่รอบๆเลย
อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ อยู่นี่ ไม่รู้จะถ่ายให้เห็นยังไงดี น่ารักอ่ะ เหมือนภาพโมเน่เลย แล้วแบบมันมีน้ำอยู่ข้างล่าง แล้วก็เป็นสะพานสีเขียวแบบน่ารัก
ที่ที่ต่อไปที่กำลังจะไปก็คือซูที่มันขึ้นในเน็ตว่าเป็นซูแต่ว่าที่จริงก็น่าจะเป็นซุ้มที่เขาเอาไว้เลี้ยงนกยูงกับไก่
ข้างในเป็นนกยูง แต่ข้างนอกก็มีนกยูงเห็นไหม อันนี้ก็มีนกยูง น่าจะเข้าออกได้ โอ้ยตัวเล็กๆน่ารักมาก อันนี้มันคือไก่เนาะ ไม่น่าใช่นกยูง แบบไก่ตัวฟู ไก่ที่นี่สไตลิสต์มาก แล้วใส่แบบรองเท้าฟูๆอ่ะ โอ้ยน่ารัก ดูดิ ดูมันเดินทีมันจ้ำจ้ำเอาจริงๆไหม ที่จริงอะแบกสมุดมาด้วยอะ เผื่อได้วาดรูป วาดเลยแล้วกันตรงนี้ เอาบ้านนี้ ข้างหลัง น่าสนใจนะอันนี้ เดี๋ยวจะวาดให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง ไม่ได้วาดนานมากเราก็อยากวาด คนข้างหน้าทำไมเดินแบบนั้นวะเดินดีๆเสียงมันดัง อะไรวะนะ อ่ะ อุ้ยเชี่ย มันมีอะไรตกลงมาจากข้างบน ตกแสลงซะด้วย อะไรอะแปลกอะ เอาจริงปะแปลกอะ อะไรวะเนี่ย ที่จริงตรงนี้มี3อันด้วย โอ้ย แต่ตรงนี้เงียบที่สุดละ เหมาะกับการวาดที่สุด ถึงแม้ว่าจะมีคนเดินไปเดินมาแต่ก็ที่อื่นก็เดิน มาตอนบ่ายใช้เวลาไปประมาณ3ชั่วโมงกว่าได้ ตอนนี้ก็คือกำลังนั่งเรือกลับ แต่ไม่แค่นั้นเพราะว่าจะนั่งบัสไปต่ออีกที่หนึ่งก็คือ Wannsee Conference แต่ว่าหาไม่เจอก็คือเดินผิดซอยนิดนึงก็เลยมาเจอรูปปั้นสิงโตนี้แทน ซึ่งก็ ดูจะเป็นไฮไลท์อยู่นะ อีกสักพักก็เจอแล้ว อันนี้คือทางเข้าข้างหน้าเลย คือมันแบบไม่ชัดแล้วเห็นปะข้างนอกมันมีแบบรั้วกั้นอยู่ก็เลยมองไม่เห็น คือตอนแรกอะจะกลับแล้วนะ แต่รู้สึกว่าคลิปอาจจะสั้นก็เลยแวะมานี่ Wannsee Conference เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ประชุมอะในยุคช่วงของนาซีใช่ปะ ที่นี่ก็เป็นแบบที่ที่สุดท้ายที่แบบตัดสินใจว่าจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว ก็เลยอยากแบบมาดูว่ามันเป็นยังไง ตอนเนี้ยเขาจะเป็นเหมือน exhibition เข้าฟรี ตอนนี้5โมงแล้วไม่รู้เขาจะให้เข้าไหมเอ้ยเขาปิดแล้วปิด6โมง ตอนนี้5โมงแล้ว มีเวลาแค่1ชั่วโมงในการอ่านดูทั้งหมด แบบมันมีข้อมูลเยอะมาก ถ้าว่างๆควรเผื่อเวลามาเยอะเลยอะ รอบๆอะคือมันมีสวนแล้วก็รู้สึกว่าเป็นที่พักที่ดีเลย แต่ว่าคือไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงแบบคิดที่จะฆ่าคนเยอะขนาดนั้นได้ในช่วงนั้น ในงานส่วนใหญ่ก็คือจะมีพวกข้อมูลเยอะมากแบบว่ามีให้อ่านประวัติหลายๆอย่าง แล้วก็มีอันนี้เป็นเหมือน audio ให้ฟังผู้ที่แบบเป็นเหยื่อในเหตุการณ์นั้น
All we wanted was to go home, to go home, to go home.
เนี่ยจากกระจกมองไปก็เห็นแบบทะเลสาบบ้านก็น่ารักคือทำไมทำแบบนั้นทำไม
วันนี้แค่นี้ละกัน รอบัสกลับไปสถานีรถไฟแล้วก็เข้าเมืองแล้ว ก็วันนี้น่าจะเป็นวันที่ธรรมชาติสบายๆ รู้สึกว่าพอเที่ยวใกล้ๆเราไม่ค่อยตื่นเช้าอะเมื่อเช้าก็จะออกจากห้องก็แบบเที่ยงเกือบเที่ยง แต่ก็ถือว่าครบอยู่นะวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันคราวหน้า ไม่รู้ว่าจะไปไหนละ ขี้เกียจละ เริ่มขี้เกียจ บ๊ายบาย
คิดว่า EP หน้าน่าจะเป็น EP สุดท้ายของเที่ยวเยอรมัน เพราะว่าไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว ทำมาขนาดนี้นี่ก็เยอะอยู่นะ